คุณเคยสงสัยไหมครับว่าผมจะสามารถสอนแม่ผมเล่นโกะได้ไหม
D C more verses, make a wish.
อ่าวันนี้มาทำอะไรจะสอนแม่ทำอะไร
วันนี้ก้าวจะสอนแม่เล่นหมากล้อม หรือภาษาอังกฤษที่เล่นกันทั่วโลกคือโกะ
อืม อืม
นะครับ ซึ่งมันมีการเริ่มต้นมาจากประเทศจีน เมื่อสมัย สามพัน ปีก่อนนะครับ
อืม
แล้วจะแบ่งออกเป็นสองสีคือสีดำกับสีขาว
อืม อืม
สีดำจะแสดงถึงความอ่อนแอ เพราะฉะนั้นสีดำจะได้เริ่มต้นก่อน
อืมแล้วไงต่อ
อย่างแรกที่ก้าวจะพูดถึงก็คือ เป้าหมายของเกมนี้ เป้าหมายของเกมนี้คือการยื้อพื้นที่ให้มากกว่าศัตรู
อืม
สมมติว่าเราเล่นไปอย่างนี้ อย่างนี้ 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 แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 เราดูอย่างนี้ ก็จะเห็นว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มสีดำชนะ
สีดำชนะ
สีดำมีพื้นที่มากกว่าสีดำเลยชนะ แต
อืม่
ถ้าเป็นอย่างนี้ มาดูใหม่ สีขาวได้พื้นที่เพิ่มเติมเพราะว่าเราไปต่อตรงนี้
อืม
แต่ยังไงสีดำก็ยังมากกว่า เพราะว่าตรงนี้ของสีดำใหญ่กว่า
อืม
ข้างบนนิดนึง
อืม
นี่คือเป้าหมายของเกมนี้
อืม
เอาใหม่ เริ่มกระดานใหม่ อย่างที่สองคือ ลมหายใจ
อืม
หมากหนึ่งตัวมีทั้งหมดสี่ลมหายใจ
ครับ
ซึ่งหมากเนี่ยครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราสีขาวนะ ล้อมรอบ เขาจะขึ้นเตือนว่าอาตาลิ แต่ไม่พูดก็ได้นะ แต่ถ้าพูดจะเป็นการให้เกียรติ
อืม
ซึ่งถ้าสมมติว่าเราหมด สีขาวกิน ตายได้
กาตาลิ
ไม่พูดอาตาลิ อาตาลิคือจะกินแล้วนะ เทิร์นหน้า
อ๋อเหมือนเตือนเตือนไว้
เตือนไว้ว่าจะกินแล้ว
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราจะสามารถช่วย คือไอหมอนี่มันพูดว่าอาตาลิแล้วเราก็ไปอย่างนี้ ไม่ใช่ อย่างนี้แล้วเราก็สามารถช่วยเพื่อน ช่วยหมากตัวนี้ได้โดยการต่อทาง
อืม อืม
เพิ่มลมหายใจเป็นสาม
อืมโอเคเข้าใจ
ครับ ต่อมาคือ ต่อมาคือสิ่งที่เรียกว่าการต่อรอง คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สีขาวเห็นอย่างนี้ เราสามารถกินได้ ไม่มีการเพิ่ม ไม่มีการพูดอาตาลีเพราะว่ามันก็อย่างนี้ มันไม่ก้าวไม่รู้เหมือนกันว่าคอมพิวเตอร์นี้มันไม่พูดอาตาลีเพราะอะไรนะ ก็คือ ซึ่งถ้าสมมติสีขาวกินแล้วสีดำแค้น สีดำจะกินต่อไปไม่ได้เกิดการโค
อืม
ซึ่งสีดำก็จะไปทำอย่างอื่นก่อน เช่น สร้างพื้นที่เพิ่มก็อย่างนี้ พออย่างนี้ปุ๊บ อ่า พื้นที่เพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ยังไงสีขาวยังเยอะกว่า เพราะว่า
แล้วทุกครั้งกดแล้วเวลาเล่นเราต้องกดดูพื้นที่ด้วยเหรอ
มันอยู่ข้างบน
มันดูไม่ได้ดิ
กดดูพื้นที่ อันนี้เป็น option พิเศษ แต่ว่าปกติเกมเนี่ยเขากดประเทศญี่ปุ่นนะครับ กดประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนับพื้นที่ที่ว่างทั้งหมด หลังจากเล่นเสร็จแล้ว เล่นเสร็จแล้วหมายความว่าตีสร้างเขตอาณาเขตเสร็จแล้ว
อืม อืม
ซึ่งงั้นต่อจากเมื่อกี้นี้คือสีขาวก็สามารถ มาป้องกันตรงนี้ หรือสร้างอาณาเขตเพิ่มก็ได้ อาณาเขตตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
สีสีขาวก็ยังมากกว่าเดิมเหมือนเดิม
อืม
ตอนนี้สีสีดำแค้นเสร็จแล้วกลับมากินต่อได้แล้ว สีขาวกลับไปกินต่อไม่ได้เพราะจะเกิดเหตุการณ์โคะเหมือนเดิม
อืม
เห็นไหม สุดท้ายคือการฆ่าตัวตาย การฆ่าตัวตายคือ ตอนนี้สมมุติเหตุการณ์ว่าเรากำลังสู้กับสีขาวบอดอยู่
แม่ช่วยจิ้มด้วยได้ไหมอ่ะอ่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ต่อไปเป็นเทิร์นของสีดำ สีดำไม่สามารถมาวางตรงนี้ได้ ซึ่งเป็นการฆ่าตัวตาย
อืม
ถ้าเกมปกติที่ไม่ใช่ใช้แอปแบบที่เราเพราะว่าเรา เราก็จะต้องหยิบมือเพื่อนเอาไปวางไว้ที่อื่น อย่างนี้
อืม
ประมาณนั้น นี่คือกฎของการ
อ่าตาลิ
ฆ่า เพราะว่าเรากำลังจะกินไอ้นี่แล้ว
สีขาว
ประมาณนั้นครับ
อืมโอเคได้
นี่คือกฎเบื้องต้นของการเล่นหมากล้อมนะครับ
ครับ
ถือว่า
แม่พอเข้าใจบ้างแล้วครับ
ลองเล่นไหมครับ
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูครับ
โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นกับแม่ผมก่อนนะ บ๊ายบาย